สวัสดีครับ พบกับรายการ กับผมนะครับสำหรับรายการของ อ่า นายอั๋นนะครับสำหรับผมชื่อเล่นชื่ออั๋นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำ รายการที่ คุณชอบ อ่า เลี้ยงสัตว์นะครับ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะครับถามว่าสัตว์อะไรนะฮะ ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์เลื้อยคลานเขาเรียกว่า อารีกูน่านะครับมันชื่อว่าอารีกูน่านะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ สี่ขานะครับสัตว์เลื้อยคลานวันนี้นะครับผมจะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในรายการผมนะครับ นะครับ ในรายการ YouTube ของผมนะฮะ ผมสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับสำหรับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ใน โลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าใครที่ชอบอ่า รายการของผมนะครับผมจะค่อยๆ บันทึกโพสต์ลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอาทิตย์หนึ่งจะโพสต์ลงจะโพสต์ลงครั้งหนึ่งไหมนะอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ สำหรับรายการผมนะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับสัตว์ อันนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบสัตว์อันนี้นะครับชอบเลี้ยงสัตว์อันนี้ นะครับ ให้ได้ดูกัน นะครับ ให้ได้ดูกันเลยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แบบนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับไม่ต้องซื้อมาเลี้ยงนะครับไม่ต้องนำมาเลี้ยงนะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบเลี้ยงเพราะกลัวมันกัดมือนะ แล้วผมก็จะบอกด้วยว่าวิธีว่ามันกินอะไรเป็นอาหารนะครับ มันชอบกินอะไรเป็นอาหารกินเหงี่ยอะไร นะผมจะบอกท่านผู้ชมด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมสัตว์อารีกูน่ากันเลยนะ เราไปชมกันเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอารีกูน่านะฮะ ซึ่ง ท่านผู้ชมนี้อยากจะเลี้ยงไหมครับถ้าอยากจะเลี้ยงนี่นะฮะ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ตัวนี้นะครับชอบเลี้ยงสัตว์แบบนี้ต้องดูคลิป YouTube ของผมเลยนะฮะ อันนี้ผมซื้อมาเลี้ยงนะครับท่านผู้ชมครับ ผมซื้อมาเลี้ยงถ้าใครสนใจนี่ก็ อ่า ติดตาม คลิปของผมได้เลยนะครับผมอยู่ที่ อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับ สัตว์แบบนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะครับต้องดูคลิปของผมเลยนะฮะ นี่นะครับสภาพลำตัว สภาพตัวตนมันนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ถ้าถามว่า มันกินอะไรเป็นอาหารนะครับบางคนสงสัยนะฮะว่ามันกินอะไรเป็นอาหารนะฮะอยากจะเลี้ยงเหลือเกินนะฮะ บางคนนี้ ดูคลิปของผมว่าอยากจะเลี้ยงสัตว์แบบนี้เหลือเกินนะ อยากจะเลี้ยงมาก นะครับ แล้วก็สงสัยว่าอยากจะถามผมว่ามันกินอะไรเป็นอาหารอยากจะรู้นะ ผมจะตอบให้ท่านผู้ชมได้ ฟังกันเลยนะ ผมจะตอบให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน นะครับ ก็คือมันกินผักนะครับท่านผู้ชมครับ มันกินผักผักนั้นก็จะเป็นผักบุ้งผักกาดขาว นะ อ่า หรือว่าจะเป็น ผักสลัด อย่างนี้เป็นต้นนะ ที่มันชอบกินนะท่านผู้ชมครับ นี่นะ ถ้าพูดถึงคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะฮะผมจะบอกเลยนะนี่นะมันถ้าสงสัยว่ามันกินอะไรเป็นอาหารนะครับ มันกิน พวกผักนะครับพวกผักสลัด นะครับผักกาดขาวผักบุ้งนะฮะ มันจะกินพวกนี้เป็นอาหารนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือ นะครับ เป็นสัตว์ที่ ที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ นะ แต่ถ้าบางคนนะครับผมแนะนำเลยนะฮะถ้าซื้อมาเลี้ยงนะ ถ้าซื้อมาเลี้ยงก็ ห้ามเอามือเข้าไปจับมันนะฮะ ถ้าเอามือเข้าไปจับมากนะฮะถ้าตัวที่มันไม่คุ้นเท่าไหร่เนี่ยมันจะเอาหางฟาดเรานะ มันจะเอาหางฟาดเรา นะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะฮะผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ เวลาเลี้ยงมันนะครับพยายามให้มัน อาบน้ำด้วยนะฮะอาบน้ำแล้วก็ผึ่งแดดนะครับตากแดดชมวิว นะครับ ถือกรงออกไปข้างนอกนะฮะถือกรงออกไปข้างนอก ให้มันไป ชมวิวอยู่ด้านนอกด้วยนะฮะ ต้องให้มันไปชมวิวอยู่ด้านนอกด้วยเพราะว่าพวกสัตว์พวกนี้มันอาจจะ ชอบชมวิวชอบอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ รีบนำมันออกไป ผึ่งแดดข้างนอกตากลมให้มันชมวิวด้วยนะ เพราะมันอาจจะชอบชมวิวนะฮะพวกสัตว์พวกนี้ แต่ว่าก็ ประมาณสัก สามสี่วันหรือว่าสี่ห้าวันผ่านไปก็ค่อยอาบน้ำมันครั้งหนึ่งก็ได้นะ ท่านผู้ชมครับ อย่างนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ่ายจาก แถวบ้านผมนะที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พูดถึงสัตว์แบบนี้มีเยอะนะแถวจังหวัดกาฬสินธุ์ผมนะ สัตว์แบบนี้มีเยอะ อาจจะหาจับเอาได้ตามดงตามป่าตาม ภูเขาแถวอำเภอสาสขันก็มี นะครับมันมีเยอะนะครับ สัตว์พวกนี้มาซ่อนอยู่ในป่านะ อยู่แถว นะครับอำเภอสาสขันแถวจังหวัดกาฬสินธุ์ผมนะ นี่นะสภาพลำตัวนะเป็นยังไงฮะ ท่านผู้ชมชอบเลี้ยงไหมครับสัตว์แบบนี้ถ้าใครชอบเลี้ยงนี่ดู นะครับก็ดูคลิปของผมได้เลยนะ ผมทำ <laughs> ขึ้นมาเอง ผ่านในรายการ YouTube นะครับ ให้โด่งดังให้ฮิตกันไปเลยนะ ในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้ฮิตกันใน ใน YouTube กันเลยนะ ให้โด่งดังกันไปเลยนะ สำหรับคนที่ชอบ นะครับ ดูคลิปอย่างนี้นะคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะ ถ้าถามว่าราคาแพงไหมนะมันก็ไม่แพงมากนักนะท่านผู้ชมครับ ก็ราคามันก็อาจจะ อยู่ประมาณ ตัวละเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยตัวละพันนี่แหละนะ อยากได้ก็ไม่อยากได้ก็ไม่เกินพันหนึ่งนะสูงสุดนะ ไม่เกินพันหนึ่งที่เขาขายกันนะ นี่นะ ตัวใหญ่นะท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ตัวใหญ่น่าดูเลยนะ ไม่ใช่ตัวแบบตัวเล็กๆเหมือน กิ้งกาเหมือน ขี้กระปอมเหมือน อะไรทั่วไปนะมันไม่ตัวเล็กขนาดนั้นนะอันนี้มันตัวใหญ่นะ นะครับตัวใหญ่พอสมควรนะฮะ แล้วก็ถ้ามันคุ้นนี่ก็สามารถอุ้มเล่นได้เลยนะ สามารถอุ้มเล่นได้เลย ถ้ามันคุ้นกับคนจริงๆนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ผักบุ้งนั้นนะครับก็จะเป็นเอาให้เป็นผักบุ้งอะไรก็ได้ตามบ้านเราตามหนองอะไรนะ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อก็ได้นะครับหรือว่าถ้าจะซื้อก็เป็นผักบุ้งกินซื้อให้มันกินก็ได้นะครับ ถ้าบางคนอยากจะรู้ว่ามันกินอะไรเป็นอาหารนะ ถ้าซื้อมาเลี้ยงแล้วนะ สำหรับ ผู้ชายชอบเลี้ยงสำหรับผู้หญิงชอบเลี้ยงกันนะ หาเก็บเอาตามทุ่งนาตามหนองตามอะไรก็ได้ผักบุ้งที่เป็น ยอดใหญ่ๆใบใหญ่ๆนะมันยิ่งกินดีนะ พูดถึงสัตว์พวกนี้เขาเรียกว่าอารีกูน่านะ เนี่ยเขาเรียกว่า ชื่อมันชื่อว่าอารีกูน่านะ นี่นะครับ ผักที่ผม เอาให้มันกินนะครับ ก็คือผักบุ้งนะฮะ ไม่ได้เสียเงินสักตังเลยนะฮะ ไม่ได้เสียเงินสักตังเลยไปซื้อผักในตลาดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปซื้อผักในตลาดผมเก็บเอา นะครับ ผมเก็บเอาตามทุ่งนา นะครับ ผมเก็บเอาตามทุ่งนาเลยนะฮะผักมันเกิดแล้วเพราะเก็บเอามันจะได้ดีนะมันจะไม่ได้เสียเงินซื้อ สักบาทนะครับ หาเก็บผักตามทุ่งนาให้มันกินก็ได้นะพวกผักบุ้งผักอะไรนี่แหละนะฮะ หรือถ้าเป็นกินก็ให้มันกินแนวใหม่ไปเรื่อยก็ได้นะพวกผักกาดพวก พวกผักกาดขาวพวกผักสลัดให้มันกินแนวใหม่ไปเรื่อยก็ได้มันจะได้ มีสารอาหารมากนะฮะ มีสารอาหารมาก นะ นี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับถ้าใครที่ต้องการอยากจะเลี้ยงนะครับ ต้องการอยากจะ ดูคลิปของผมนะครับต้องการอยากจะดูคลิปของผมต่อไปผมจะมา อ่า ให้ท่านผู้ชมได้ดูคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วผมจะค่อยโพสต์ค่อยบันทึกลงไปในรายการของผมใน YouTube ให้ได้ดูกันไปเรื่อยๆแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์หรือว่าอาจจะเป็น สี่ห้า วันบันทึกครั้งหนึ่งนะอาจจะมีรายการของผมรายการของผมนะครับ รายการของ นายอั๋นนะครับ เพราะว่าผมชื่อเล่นชื่ออั๋นนะครับ จะบันทึกให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันเรื่อยๆนะ จะบันทึกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆ แต่ละอาทิตย์ บางครั้งก็ สามสี่ วันบันทึกลงครั้งหนึ่ง จะมีรายการใหม่ๆรายการใหม่ๆเรื่อยๆมาบันทึกให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เรื่อยๆอยู่ติดตามดูกันได้เลยครับ สำหรับรายการท่องเที่ยวไทย กับผมนะครับสำหรับนายอั๋นนะครับ บันทึกลงใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ วันนี้ นะ ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับรายการของผมนะ สำหรับรายการของนายอั๋นนะครับ เจอกันใหม่ ในวันต่อไป จะมีรายการใหม่อะไรมาให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ จะมีรายการอะไรใหม่ นะครับให้ท่านผู้ชมมาดูเรื่อยๆ ก็ค่อยติดตามชมกันในวันต่อไปนะ แล้วก็ขอฝากกันด้วยนะครับสำหรับ สถานบันเทิง ในเมืองกรุงเทพนะครับ ใครที่ชอบเที่ยว อาร์ ซี เอ นะครับ สถานบันเทิง สำหรับคนที่ชอบเต้นเพลงแดนซ์ ก็อย่าลืมไปชมกัน นะครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะฮะ สถานบันเทิง อาร์ ซี เอ ในเมืองกรุงเทพนะครับ ก็อย่าลืมไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบเต้นเพลงแดนซ์กันนะฮะ ฝาก สถานบันเทิงอันนี้ไว้ด้วยนะ สำหรับผมวันนี้ กับรายการของนายอัน ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ